ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ถูกพูดถึงและชาวเน็ตเนี่ยต่างก็อยากรู้กันสนั่นโซเชียลหลังจากที่เพจดังนะคะอย่างมาดามเม้าท์ออกมาหย่อนคำใบ้คุณผู้ชมว่าดารานะคะระดับพระเอกเนี่ยเพิ่งจะรู้ความจริงว่าเมียที่คลอดลูกไม่ใช่ลูกของตัวเองนะคะโดยก็โป๊จากที่ว่าแม่ของพระเอกเนี่ยเริ่มสงสัยนำไปสู่การตรวจ DNA ทำให้ฝ่ายพระเอกเนี่ยยังเศร้านะคะทำใจไม่ได้เพราะว่าดูแลลูกคนนี้มาตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนถึงตอนคลอดปัจจุบันเนี่ยทั้งคู่ก็หย่ากันนานแล้วซึ่งชาวเน็ตนี่แหละก็ถกกันสนั่นนะคะอักษรย่อเนี่ยคือออกมาสนั่นโซเชียลคุณผู้ชมว่าจะหมายถึงใครรวมถึงนะคะล่าสุดนี้เลยค่ะในรายการข่าวใส่ไข่บางช่วงบางตอนในรายการเองนะคะพิธีกรอย่างพี่มดดำนะคะแล้วก็พี่รถเมล์แล้วก็พี่มิ้นนะคะได้ใบ้เพิ่มเติมให้มีการตัดช้อยออกให้นะคะการบ้านเนี่ยก็คือแคบลงแล้วโดยนะคะทางด้านอักษรย่อพระเอกที่เพิ่งรู้ความจริงเด็กไม่ใช่ลูกแท้ๆของตัวเองทางด้านของพี่มดดำเนี่ยบอกแล้วว่าพอสลันไม่ใช่ตัดออกไปเลยนะคะทางด้านฝั่งของพี่มิ้นก็ confirm นะคะว่าออ่างเนี่ยก็ไม่ใช่นะจ๊ะโดยมีนะคะพี่รถเมย์ confirm ให้อีกทีว่าจากที่เคยได้ร่วมงานมาเริ่มแคบลงแล้วนักเรียนทำการบ้านต่อได้จ้าซึ่งนะคะนี่ก็คือการตัด choice นะคะของ3พิธีกรที่ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่ตามที่ได้พูดมานี้คุณผู้ชมท่ามกลางชาวเน็ตนะคะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แห่เดากันอีกรอบนึงเหมือนกันเมื่อการบ้านนะคะแคบลงแบบนี้แล้วเนี่ยจะเหลือใครบ้างนั่นเองคุณผู้ชมโดยชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์บอกนะคะว่ามอม้าไม่ว่าจะใครนะคะเจ็บปวดแทนเลยบางก็บอกนะคะว่าถ้าตัดพอกับอออกก็เหลือคนเดียวแล้วแหละกะแล้วเชียวนะคะเพิ่งหายจากป่วยแอบกลัวว่าเป็นเพื่อนสนิทดีเจนะคะสงสารใจเขามากๆเลยซึ่งก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาตอบกลับนะคะว่าไม่น่าจะใช่นะ2วันนะคะยังไปยิมสีหน้าปกติดูมีความสุขนะคะ3วันก่อนก็ลงคลิปลูกเล่นขี่หลังกันจังหวะหัวเราะนะคะทั้งคู่มีมุมที่คล้ายกันตอนยิ้มหัวเราะและก่อนหน้านั้นก็พาลูกไปกองเจอกันบ่อยปกตินะคะถ้าคนมีความทุกข์สีหน้าคงปิดไม่มิดซึ่งชาวเน็ตอีกคนนึงก็เข้ามาตอบกลับต่อนะคะว่าภาวนาให้ไม่ใช่ครับเขาเจอเรื่องไม่ดีมาตลอดขออย่าให้เป็นเขาเลยเรื่องแบบนี้นะคะเกิดกับใครก็น่าสงสารใจพ่อกับเด็กทั้งนั้นแล้วก็นะคะมีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชม จากเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะ ชาวโซเชียลนี่แหละ ที่มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย หลังจากที่ได้ยิน3พิธีกรนะคะ ตัดช้อยออกให้ทำให้การบ้านเนี่ยแคบลงมาอีกนิดนึงคุณผู้ชม ก็เป็นว่านะคะสำหรับข่าวคำใบ้นะคะ พระเอกที่เพิ่งรู้ความจริงว่าเด็กไม่ใช่ลูกแท้ๆเนี่ยจะหมายถึงใครคุณผู้ชม และเรื่องจริงหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ อันนี้เราก็ต้องรอติดตามความจริงนะคะ ความชัดเจนหลังจากนี้กันต่อไปอีกทีนึงค่ะ